ตีซ้ำอีกลูกครับนี่ครับติดเลยครับนี่ครับลูก2เนี่ยติดตลอดเลยนะครับ กรมสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ครับส่ง พีเคนครสวรรค์นะครับพีเคทอครับเข้ามาวางเพื่อเปิดเกมครับ พีเค drop มาลูกนี้ วางเข้าไปได้ดีครับ ก็ยังถือว่าเป็นโซนนะครับลูกนี้หลุดไปอยู่ด้านซ้ายมือของนักกีฬาน่าจะประมาณสัก70 เซนได้ก็ยังถือว่าเป็นโซนอยู่ครับ คือสนามแบบนี้มันเข้ายากอะครับ ลูกประมาณสัก 70-80 เซนนี่ก็ยังถือว่าเป็นโซนที่ดีอยู่นะครับมันก็ยังยากที่จะวางเข้ามาเปลี่ยนนะครับททบ.5ก็ส่งพลอนุพลครับ เข้ามาวางเพื่อเปลี่ยนเกมครับ พล drop เข้ามาลูกนี้คือลูกนี้นี่ลักษณะจะเหมือนกึ่ง half กึ่ง drop นะครับก็ไม่ได้ drop ตั้งหรือดึงลูกอะไรมากมายแค่โยนให้ลงจุดตกนะครับ แล้วให้ลูกมันเดินเข้าโซนนะครับแล้วก็เปลี่ยนจริงๆครับ กรมสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ครับส่งพี่สารทอเข้ามาตีเพื่อเปลี่ยนเกมครับ พี่สารตีลูกนี้โอ้โหนี่ลูกนี้เบี้ยวนะครับตีเบี้ยวเยอะเลยครับ โอ้ดูจังหวะครับ น่าจะปล่อยแล้วลูกนะมันหลุดไปทางนิ้วชี้เยอะไปหน่อยนะครับ ตีซ้ำอีกลูกครับนี่ครับติดเลยครับนี่ครับลูก2เนี่ยติดตลอดเลยนะครับ ยิ้มครับพี่สันยิ้มแบบเขินๆนะครับลูกแรก ตีผิดเยอะไปนิดนึงนะครับ ลูก2แก้ตัวได้ครับ2ลูกที่เราเห็นอยู่ในสนามเป็นของทางกรมสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ทหารอากาศทั้ง2ลูกนะครับ พลนะครับพลอนุพลครับกำลังจะเข้าไปวางเพื่อที่จะเปลี่ยนเกมครับ ลูกนี้อย่างน้อยๆต้องตัดให้ได้1แต้มครับเพื่อทำให้มือตีเนี่ยออกมาตีเพื่อเปลี่ยนเกมได้เนี่ยครับ แต่ลูกนี้น่าจะเปลี่ยนเลยครับน่าจะชนะทั้ง2ลูกเลยครับ เปลี่ยนแล้วครับ กรมสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ส่งเอกสุรนาถครับ นี่ครับหน้าตาของแชมป์ shooting ประเทศไทยคนล่าสุดครับ ตีลูกนี้โดนครับเนี่ยครับ นี่แข่งมานี่เนี่ยแข่งมาเนี่ยเข้าวันที่4แล้วนะครับสำหรับเอกสุรนาถเนี่ย แรงไม่ตกเลยนะครับถือว่าสภาพร่างกายแข็งแรงมากนะครับ เพราะว่าเอกสุรนาถนี่แข่งตั้งแต่ประเภท shooting นะครับจนมาถึงประเภททีมนะครับโอ้โห4วันแล้วครับตอนนี้ ตาศรีสะเกษวางก็มาเปลี่ยนครับเปลี่ยนอยู่ด้านหลังลูกเป้าน่าจะประมาณสัก30เซนได้ครับเอกสุรนาถเข้าไปตีเพื่อเปลี่ยนเกมให้กับทีมกรมสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ทหารอากาศครับ เอกตีลูกนี้โดนครับโอ้โหแต่มันโดนไม่เต็มนะครับ ก็เสียดายนิดๆครับแต่ว่าก็ยังเปลี่ยนเกมได้นะครับททบ.5ก็ส่งต้าศรีสะเกษไปวางเพื่อเปลี่ยนเกมเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนอีกแล้วครับ พี่เคตีลูกนี้โดนนะครับ ไม่ตายนะครับ คือตีโดนเปลี่ยนเกมไปได้ครับแต่ลูกที่ถูกตีนะมันไม่ตายครับแล้วก็ ทางททบ.5เนี่ยกำลังจะส่งแก๊ปเจริญวิทย์เนี่ยเข้าไปตีเพื่อที่จะเปลี่ยนเกมเลยครับ แก๊ปตีลูกนี้โดนครับ เดี๋ยวต้องดูนะครับว่า ลูกที่ใกล้ลูกเป้าที่สุดเนี่ยเป็นของทางของททบ.5ทั้ง2ลูกเลยหรือเปล่านะครับ คือดูจากตรงนี้เมื่อกี้มีการมาเดินมาปักจุดตกนะครับก็น่าจะวางเพื่อที่จะพยายาม วางเข้าหาลายลูกเป้านะครับ เนี่ยครับททบ.5ก็เก็บแต้มเพิ่มไปได้อีกนะครับ ต้องดูครับว่าได้2หรือได้3นะครับ ได้2คะแนนนะครับเก็บเพิ่มมาได้อีก2คะแนนครับ